เย็นแต่ไส คนเฝ้าไร่ เนี่ย คนน่ะสบายสั้นขาสั้นเล่าสั้นขาดีๆพลละครับ มื้อนี้จ้างพลละครับมาซอย พ่อใหญ่บาลุงครับ เป็นจังไดตุลุง ได้การบ่ เออ <laughs> คนน่ะ <laughs> เบิ่งจังหวะเพิ่นเลี้ยวนะครับ ได้การ <laughs> ตกหลุม เบิ่งจังหวะเพิ่นเลี้ยวน่าน่ะลุกเหลือสิเลี้ยว มันไปแห้งบ่ได้ครับ ให้หน้าหน่อย ใส่เกียร์สองไปใส่เกียร์หนึ่ง ไถเอา มันคาดได้การอยู่เกียร์สอง เลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว <laughs> ก็จะว่าเอวอ่อน เอวอ่อนเฝ้าไร่ครับ คนเฝ้าไร่ หัวก็ได้มาถ่าย หัวก็ได้หยุด ว่างไถหุด เอวอ่อนเฝ้าไร่เด้อผู้ใดสนใจ คนเฝ้าไร่ โอเคครับ ไม่ร้อนๆนี่คนขับครับ บาลุง สนใจ ก็ ติดต่อเข้าไปใน อันเพจเพิ่นเด้อครับคนเฝ้าไร่ คนเฝ้าไร่ เนี่ย คนน่ะสบายสั้นขาสั้นเล่าสั้นขาดีๆสบายสบายแล้วว่า ตุลุง น่ะ เราก็ขับรถบ่ค่อยแข็งปานใด แต่ว่าให้เราพอได้ซอยได้ ใส่ดีครับ เลี้ยวก็คล่องตัวดีแต่ว่า ท่านผมขับนี่ผมบ่ลง นี่เราก็บ่ค่อยนั่นปานใด ครับบ่ค่อยแข็งแรงปานใด แต่ว่าเราก็ ซอยเราอยากทำงานจ้างเรามาทำงานซอย นี่ล้อก็ล้อเป็นเหล็ก แข็งแรงครับแข็งแรง เป็นล้อเหล็กน้อยๆย่ำลงดินลงพื้นก็ จึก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 ลงไปบ่ค่าครับ บ่ค่า สังเกตได้เลยครับนั่นเบิ่งเอา นั่งสบาย รถก็ได้รถมาใหม่ผานก็ผานใหม่ แอวอ่อนก็แอวอ่อนใหม่ ผมก็ไถนาบ่ค่อยเก่งบ่ซ่านาปานใด แต่ว่าเฮ็ดนาซุปีอยู่ดอก แต่ก็ปรับผานปรับหยังเฮ็ดกับรถไถเดินตามก็บ่ได้เก่งบ่เก่งปานใด จักลงจักเอียงจักหยังจังไดก็บ่จัก ว่าแต่มันไถไปได้ผมก็ไถไปแล้วนี่เห็นบ่แอวอ่อนเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็จักหน่อยก็ บอกว่าอย่าเลี้ยว จำปานใดว่าซั่นเราก็เอออยู่แต่ว่าก็นั่นเด้การเลี้ยวโค้ง แก่ๆแอบๆมันก็เลี้ยวได้นะครับ <laughs> เราบ่แข็งแรง เลี้ยวจ้อก็เลี้ยวได้นะครับ เลี้ยวจ้อก็เลี้ยวได้ มันหมุนได้ครับตรงนี้นี่ หมุนขึ้นหมุนลง จืดๆๆๆได้นี่ตรงนี้ ตุลุง ไปให้พุ่นเด้อ ให้พุ่นเด้อ เนี่ย สบาย แต่ว่ามันเป็นขี้ตมจังซี่นี่ไถเกียร์สองบ่ได้ครับ <laughs> คันคาดนี่สิได้อยู่ ไถเกียร์สองบ่ได้ละ ต้องคาดต้องตีดินจังซั่นคืออยู่เกียร์สอง ครับสนใจ แอลออนนี่ฮ่องเต้เฝ้าไร่ท่านพง อันติดต่อเพจอัน Facebook คนเฝ้าไร่เด้อครับเนี่ยสนใจ ราคาเป็นกันเอง ส่งถึงหม่องถึงบอน หรืออยากไปรับอยู่ร้านเพิ่นก็ได้โทรสอบถามเพิ่นก็ได้ เอาไปในเฟซบุ๊กเพิ่นน่ะช่อง YouTube เราก็มีคนเฝ้าไร่ พิมพ์เข้าไปเลยคนเฝ้าไร่นี่ เห็นเลยเข้าไปคู่อ่านในนั้นแล้ว สบาย แล้วครับหน้ากะ สองเปียง เปียงละ8-9 ไร่หน้าไม่เท่าดอก คนบอกน้อยๆดำหน้าอยู่คนไถหุดครับหัวก็ไถหุด เอิ้ง มันสิเอาไปขามกูแท้หน้า มันสิตีลังกาหรือ <laughs> ลังกาสิตีเพิ่น <laughs> นั่งสบายแล้ว ฮะ เอาขึ้นบ่ จอดรถฉันแล้วค่อยเอาขึ้น จะถือไปให้ข่อยแน่นะเจ้าไปยืนอยู่นี่มาพี่ เนี่ย เอาเบิดหนึ่งเด้อ ถือไปข่อยดีใส่ข่อยเด้อ เย่ไม่ใช่ข่อย ครับผม โอเค ข้ามคันแทนาให้เราได้แล้ว ใครสนใจก็เฟซบุ๊กคนเฝ้าไร่นะครับ เพจยูทูบก็มี คนเฝ้าไร่ เข้าไปเบิ่ง เพิ่นเอาคลิปลงในหั่นละ งาม ได้การ เหมาะ ไถไฮ่น้อยไฮ่ใหญ่ ไถได้เบิดครับ อ้าว โอเคครับ